การกรอกน้ำใส่ขวดก็จะกรอกประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาใส่ในรถเข็นไว้ก่อน เมื่อได้จำนวนพอสมควรแล้วก็จะเอาไปตาก ผมก็ได้เปิดทิ้งไว้แล้วนะครับเป็นน้ำประปา ตอนนี้ก็มากรอกใส่ขวด นะครับกรอกใส่ขวดเสร็จก็จะเอาไป ตากแดดให้พอมีอุณหภูมิ อุ่นๆ ให้น้ำ พออุ่นๆนะครับ ย้ำว่าอุ่นๆนะไม่ถึงขั้นร้อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับช่องตั้มออร์แกนิกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบขยายหัวเชื้อ ซึ่งมีด้วยกัน 4 ขั้นตอน นะครับซึ่ง เมื่อเช้า ตอนเช้าผมได้ทำขั้นตอนที่ 1 เสร็จไปแล้วก็คือขั้นตอนการเตรียมน้ำ นะครับแต่ตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ การเตรียมอาหาร สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับนี่เป็นขั้นตอนที่2นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาทำ ขั้นตอนที่2ในเรื่องของการเตรียมอาหารให้จุลินทรีย์มาดูกันเลยครับ มาแล้วครับมาทำขั้นตอนที่ 2 กันนะครับก็อันดับแรก ก็ทบทวน นะครับสิ่งที่เราจะมาทำ เป็นอาหารให้จุลินทรีย์ก็จะประกอบไปด้วยน้ำปลาเนาะ ไข่ไก่3 ฟอง นะก็มีกะปิ นะครับกะปิ ก็มีชูรสนะครับ ที่เพิ่งไปจัดมาใหม่อันเก่ามันหมด นะครับก็แค่นี้เองนะครับ ไข่ไก่กะปิน้ำปลาชูรส อ่ะเริ่มแรกผมก็จะ มาละเลงเรื่องชูรสก่อนเนาะ นะครับ มาจัดการเรื่องชูรสให้มัน ได้ที่ก่อน ชูรสก็จะเป็น3 ช้อนนะครับอันนี้มันจะหมดใส่หมดเลย นะ มันจะหมดละ3นะครับครบนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นพวกน้ำปลา ผมก็จะมาละลายละเลงนี่ก่อน น้ำปลาเสร็จ เราก็จะมาละลาย ชูรสกันเนาะ นะครับ อ้าวพอได้ประมาณนี้ ละลายใกล้หมดละ เราก็จะมาจัดการเรื่องไข่ไก่ ไข่3ฟองเนาะ เสร็จแล้วเราก็ตีไข่กันครับ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็จัดการเรื่องกะปิต่อไป ในส่วนของกะปิก็จะใช้2ช้อนนะครับ2ช้อน ก็จะเติมน้ำนิดหน่อย ให้มันละลายง่ายขึ้น นะครับ เราก็มาบี้ๆกัน ไม่ให้กะปิมันเป็นก้อน อ้าว เมื่อได้ที่ ละเอียดดีแล้วก็เอาลงใส่ไข่ที่ไข่ตรงนี้ครับ ที่ผมแยกทำเนี่ยเวลาเราแยกทำเนี่ย มันในเรื่องของถ้าเราไปรวม ทั้งไข่ทั้งกะปิทั้งอะไรเนี่ยมันจะตีไข่ยากนะครับ เราต้องแยกทำอย่างนี้ นะถ้าเราจะเอารวมกันทีเดียวมันจะตีไข่ยากเนาะ นะกะปิมันจะตียากไข่ก็ตียาก นะเรามาละลายก่อนให้มันละเอียดก่อน เดี๋ยวเราก็มาคนให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง อ้าวขั้นตอนที่2ตัวนี้เสร็จการเตรียมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ ในขวดนะครับ เดี๋ยวก็จะไปใส่ในขวด เมื่อเราเตรียมอาหารเสร็จอาหารของจุลินทรีย์เสร็จนะครับก็ จะเป็นขั้นตอน ต่อเนื่องจากขั้นตอนที่2ก็คือการเติมลงไปใน ก็จะใช้ประมาณ1ช้อนขนาดนี้นะครับ1ช้อน เห็นไหมครับ1ช้อนเนาะ เวลาใส่ลงไปมันก็จะขุ่นทันที นะครับ ใส่แค่1ช้อนนะครับอย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วมัน จุลินทรีย์มันกินไม่หมดมันก็จะเป็นแก๊สไข่เน่ามันบูดเนาะ มันบูดมันเน่ามันก็จะไม่ดี นะครับ ผู้ชมจะสังเกต เห็นว่าเวลาเราใส่ อาหารของจุลินทรีย์ลงไปแล้วขวดมันก็จะมีเป็นสีขุ่นนะครับ อันนี้ก็ จะทำขวดเล็กให้ดูนะครับหลายคนก็ว่าทำแต่ขวดขนาดลิตรครึ่ง นะขวดเล็กๆทำไหมทำยังไง เล็กๆเราก็ใส่ นิดเดียวครับ ไม่ถึงช้อน นะประมาณครึ่งช้อนเนาะ เพราะ มันเป็นขวดยังไม่ถึงครึ่งลิตร นะขวดเล็ก เราก็จะครึ่งช้อน พอแล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อยไม่เป็นไรไว้นี่ก่อน นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนที่ 3 ในเรื่องของการเติมหัวเชื้อ จุลินทรีย์ลงไปตามลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรภาชนะตัวนี้เนาะ ก็เป็นถ้วยตวงก็เรียกว่าถ้วยตวงดีกว่านี่มันจะเป็น50 ซีซี นะก็จะบอกตรงนี้50 ซีซีก็ประมาณ5ช้อนโต๊ะ ก็จะใช้อยู่50 ซีซีต่อขวด นะครับ เราก็เขย่ากันนะครับก่อนจะเอามาหัวเชื้อมาใช้ เขย่าก่อน แล้วก็เริ่มเติม ไปปุ๊บก็จะเริ่มเป็นสีชมพู สวยงาม หลังจากที่เราเสร็จขั้นตอนที่3เรียบร้อยแล้วก็ จะทำการเขย่าขวด นะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงไว้ในรถเข็น แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่4ก็คือเอาไป ตากนะครับหรือเอาไปไว้ที่เก็บ เขย่าให้มันเข้ากัน นะ ทั้งอาหารทั้ง หัวเชื้อ เขย่า ต้องเขย่าทุกขวดนะครับ มาถึงขั้นตอนที่4ครับเราก็จะจับมาเรียงเนาะ เรียงเก็บไว้ก่อน ไว้ที่ร่มรำไร นะครับ ตอนเช้าๆมันก็จะมีแดด แล้วก็ บ่ายๆมันก็จะร่ม ก็อย่าตากแดดจัดนะครับตากแดดจัดมันจะมี เชื้อมันจะตาย นะหัวเชื้อที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะตายแล้วมันจะไม่แดง เอาเคล็ดลับก็คือ เอามาไว้ที่ร่มรำไร สีชมพูเลี้ยนสวยงามนะครับ ดูทีไรก็สวยทุกครั้ง นะนี่ก็2 วัน นะ อันนี้2 วัน อันนู่น3 วัน นะ ไอ้แดงๆนู่น5 วันนะ ก็ไล่รุ่นกันไป นะครับมันก็จะไล่รุ่นกันไป นะสวยงามสวยงาม นะครับ มาชื่นชมผลงานตัวเองก็สวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์เหมือนทุกครั้ง ก็คงจะกล่าวเหมือนทุกครั้งนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะไปลองทำ นะครับไปลองทำดู ก็ ยินดีไปอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ